ครับผมนี่ยายบัวหลวง มาแล้ว ยายบัวหลวงมาแล้วนำเสนอสิ่งดีๆสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ว่าไผเคยเห็นต้นหยังนี่ คล้ายๆกับต้นกล้วยพี่น้อง หรือสิเป็นต้นกล้วยพี่น้องมันไผเคยเห็นไผหูจัก ว่าต้นไม้ต้นนี้มันซื้อหยัง มันแม่นต้นกล้วยอยู่บ่ หรือว่ากล้วยสายพันธุ์อื่น หรือว่ากล้วยสายพันธุ์ใดไผเห็นไผหูจักแล้วคอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องใบของเพิ่นนี่ขึ้นต่างๆนานาพี่น้องขึ้นมาทุกทิศทุกแถนพี่น้อง เป็นไดสวยงามบ่พี่น้อง กล้วยแปลกประหลาด ไผหูจักซื้อเพิ่นว่ากล้วยนี้กินได้บ่ เฮ็ดหยังได้บ่ เรือมันน้อยส่ำใดใหญ่ส่ำใดไผเคยปลูกไผเคยใช้ก็คอมเมนต์มาบอกยายบัวหลวงกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อท่านหูจักเพื่อท่านจะได้นำเอาไปใช้เฮ็ด กิจกรรมอื่นๆต่างๆนานา ว่ามันสิกินได้บ่ หรือว่าท่านบ่เคยเห็นหรือท่านอยากได้ก็หาซื้ออยู่ในใส่หรือซื้อในเน็ตบ่ผมก็บ่ฮู้จักพี่น้อง อันนี้ผมเห็นผมผ่านมา ก็เลยถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อันนี้ผมสิถ่าย เทียบเคียงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือว่าอันนี้กล้วยต่างประเทศหรือกล้วย มาจากป่าอเมซอนบ่หรือมาแต่ไส นี่คือกล้วยไทยพี่น้องนี่มันสิแตกต่างกันหลาย กล้วยไทยนี่กล้วยน้ำว้ากล้วยอันหอมทอง นี่คือกล้วยที่ต่างประเทศที่เพิ่นเอามาขายจากอัน เน็ตขายจากหยัง ความสวยความงามปลูกเพื่อให้สวยบ่หรือปลูกเพื่อให้งามบ่พี่น้อง คือปลูกไว้กินบ่เฮือแนวใดไผฮู้จักกะเชิญคอมเมนต์มาบอกกันพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผม ต้นกล้วยแปลกประหลาดพี่น้อง